กราบสวัสดีนักลงทุนและมิตรรักแฟนบอลทุกท่านพี่น้องน้องพี่ที่กำลังชมอยู่ในณขณะนี้นะครับนะก็ต้องขอประทานอภัยเมื่อวานจริงๆเออวันนี้กลับมาสู่โหมดเดิมนะครับนะวิเคราะห์ตามใจ by เจ็ทโด้นะครับให้คุณเจโบทอยนะครับนะชื่อผมเรียกถูกเรียกผิดยังไงไม่รู้นะครับนะถ้าผิดยังไงขอประทานอภัยแล้วแก้ให้ผมด้วยเออนะครับนาโปลีกับซัสโซโลในศึกกันโชเซียอิตาลีนะครับนาเวลา หนึ่งนาฬิกาสี่สิบห้านาที ราคาต่อรองเปิดอยู่ที่นาโปลีต่อลูกครึ่งเออ นะครับคู่นี้จากทัศนคติเป็นไงนะครับนาโปลีนะครับอยู่อันดับที่สามในตอนนี้นะครับนะก็แข่งหนึ่งชนะหนึ่งนะครับส่วนทางด้านซัสโซโลแข่งหนึ่งแพ้หนึ่งเออนะครับ นะ จากทัศนคตินะครับในศึกฟุตบอลกาโชเซียอิตาลีเนี่ยในเกมนัดที่สองของฤดูกาล ก็จะเป็นทางด้านแชมป์เก่าอย่างนาโปลีที่นัดแรกนะครับ บุกไปต้อนเอาชนะทางด้านโฟซิโนเน่มาสามประตูต่อหนึ่งนะครับเป็นเกมที่ สนุก ตอนเปิดฤดูกาล เลยก็ว่าได้นะครับ และเกมนี้ต้องต้อนรับการมาเยือนของซัสโซโล ที่นัดแรกของเขานะครับซัสโซโลเนี่ยแพ้คาบ้านต่ออัตแลนตามาสองประตูต่อศูนย์เลยทีเดียว และความพร้อมผู้เล่นทั้งสองทีมทางด้านนาโปลีก็ ยังไม่มีรายงานว่ามีนักเตะบาดเจ็บหรือติดโทษแบนใดๆนะครับส่วนทีมเยือน ของทางด้านซัสโซโลเนี่ยจะขาดอากุสตินอัลวาเรสที่บาดเจ็บอยู่ เจ้าบ้านนาโปลีนะครับถ้าให้ผมดูจริงๆเหนือกว่าทุกอย่างทั้งชื่อชั้นและคุณภาพทีมผลงานในสนามและสถิติก่อนหน้านี้ที่เจอกันมาในฤดูกาลที่แล้ว นาโปลีนะครับก็สามารถเปิดบ้านถล่มชนะซัสโซโลถึงสี่ประตูต่อศูนย์ดูแล้วนะครับเกมนี้ ก็ ภาษีดีกว่าไม่ค่อยน่าจะมีปัญหาเท่าไหร่สำหรับทางด้านนาโปลีนะครับในการเปิดบ้านบทเก็บชัยในนัดนี้นะครับเชื่อว่านาโปลีต้องการชัยชนะในต้นฤดูกาลแน่นอนนะครับนะถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดเหมือนเมื่อวานนะครับผมบอกเลยนาโปลีมีชัยแน่นอนนะครับนะ นะผลที่คาดนะครับนาโปลีน่าจะยิงนะครับน่าจะยิงแน่นอนนะครับนะลูกหนึ่งมาแน่นะครับนะลูกสองลูกสามต้องลุ้นอีกทีเออนะครับสำหรับวันนี้นะวิเคราะห์ตามใจให้คุณเจโบทอยไปแล้วนะครับนะวันนี้ก็ฝากทุกท่านนะครับช่วยกันกดแชร์กดไลค์ชวนพี่น้องน้องพี่มาเข้ากลุ่มร่วมพูดคุยและหลายๆท่านนะครับนะเข้ามาพูดคุยนะครับเพื่อเป็นส่วนหนึ่งของผู้คุยของเราเออ มีอ่าแลกเปลี่ยนความคิดเห็นได้ที่ในกลุ่มนี้เลยนะครับเพราะว่าอยากให้ทุกคนแลกเปลี่ยนความคิดเห็นการส่งบิลสเต็ปมาให้ดูนะครับเพื่อแลกเปลี่ยนอ่าบิล สนุกสนุกนะฮะเพื่อมีความประกอบกับการตัดสินใจด้วยวันนี้นะครับนี่คือข้อมูลประกอบกับการตัดสินใจควรใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับฝากกันด้วยนะครับสเต็ปสองถึงสิบสองคู่ลด สามเปอร์เซ็นต์ ทุกบิลเออนะครับผมทิ้งโน้ตไว้ให้แล้วนะครับนะใครอยากเล่นอ่าที่เดียวกับผมก็ ไปดูที่โน้ตได้เลยนะจ๊ะ